อ่ะดูร้านลุงดีกว่า ลุงสวัสดีครับ
ครับครับครับ
พี่ <laughs> ก้องสวัสดีครับใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกนะใส่กลัวเมียตีหัวแน่เลยเช้าเนี่ยใส่หมวกกันน็อกมาทำงานเนี่ย <laughs> เออนึกว่าจิกเงินเมียมานะเมียตีหัวนะ อาทิตย์ก่อน iPhone เจ็ด ยอดวิวถล่มทลาย มีอีกไหมเนี่ย มีคนมาถามป่ะ ต้องรอมามีบอกด่วนเลยนะ โอเค
มีคนมาถามเลยว่าไอโฟนละไอโฟนละ
<laughs> เอาคนมาถามลุงใช่ไหม บอกไม่ทันแล้วเงี้ย
บอกไม่ทันแล้วช่างภาพเขาเอาไปรวยแน่เลย
อ่ะถึงไม่มี iPhone มีตัวอื่นนะครับวันนี้นะ
ได้ได้ตัวกลาง
ใช่ใช่
อ่าเริ่มจากตัวแรกดีกว่า มานะลุงไม่เคยผิดหวังนะทุกคน มันต้องลองดูทีละเครื่องนะตัวนี้เป็น
Oppo
Oppo นะครับ นะ มีหลายเครื่องวันนี้มีสามเครื่องคือ แล้วแต่จะเจอถ้ามาเจอของดีก็เจอ บางครั้งอะนะ บอกไม่ได้นะอยู่ที่ลุงกับพี่โก้นะ อ่ะเดี๋ยวรอ Oppo ก่อนตอนนี้นะครับตอนนี้
เปิดทั้งสามทั้งสาม
เออเออเปิดไว้สามเครื่องเลยดีกว่ามา ไหนก็ไหนๆละ ตอนนี้ก็หัวเว่ยนะครับทุกคน
ต่อรองได้
อ่าต่อได้ต่อได้ครับตอนนี้ ผมเปิดเครื่องไว้ก่อนนะตรงนี้นะ มันจะได้
นี่ vivo
vivo
vivo กล้องสวย
เปิดไว้ก่อนสามเครื่อง นะ ดู Oppo ตัวนี้ก่อน
อุ้ยลมเย็นดีตรงนี้
อันเนี้ยแท้แน่นอน ลื่นติดมือ อ่ามีให้อัปเดตด้วยอย่างทำยังไม่มีเน็ตนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเข้ามา Oppo Oppo ตัวนี้เป็น เกี่ยวกับโทรศัพท์ Oppo เอ สาม เอส ตัวนี้นะครับอ่าแรมสอง รอมสิบหกนะครับตัวนี้ สองพัน ใครที่ เอาไว้ใช้ เข้าดูหนังฟังเพลงเข้าเน็ตเล่นเน็ตเนี้ยดู Youtube อะไรเงี้ย โอเคแนะนำเลยตัวนี้นะ สองพันเองดูเลย มา
ปิดเครื่องด้วยดิ
ตัว ตัวที่สองตัวนั้นแหละเดี๋ยวเผื่อคนอื่นมาดู นอกหน้าจอแล้วกัน ตัวนี้เป็นหัวเว่ย
มีเคสให้ด้วย
อ่ามีเคสให้ด้วยนะ สามพันสองร้อย ไม่รู้รุ่นไหนไม่รู้นะต้องดูก่อน อ๋อ พี ยี่สิบ
อ๋อ
อ๋อ
ระวังตก
Android เวอร์ชันสิบนะทุกคนตัวนี้นะ แรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดถึงว่าลื่นจัดเลยตัวเนี้ย นี่ไงคือต้อง ต้องมาดูอย่างเงี้ยถึงจะรู้ว่าเครื่องของดีเห็นป่ะครับ ดีเห็นราคาให้มาอย่างเงี้ยต้องเปิดดูข้างในไง พี ยี่สิบนะทุกคนตัวนี้นะ แรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด น่ะ กล้องนี่เขาบอกว่า พี ยี่สิบ นี่กล้องสวยเออสวยจริงเลยน่ะ
โหสวย ชัดใสมากเลยอะ
ชัดแจ๋ว พี ยี่สิบ ตัวนี้ นะเห็นปะ ใครที่หาโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องเอาไว้ใช้อย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้ใช้ได้แล้วตอนเนี้ย Android เวอร์ชันสิบ ด้วย ตัวใหม่ด้วย พี ยี่สิบ มีเคสด้วย เห็นไหม รีบมานะครับตัวนี้ น่าจะอยู่ไม่นานนะ พี ยี่สิบ ตัวเนี้ย ของดี ตอนนี้ vivo vivo น่าจะต้องตั้งค่าเพิ่มเติมเนาะ ใช่ปะตอนนี้
เกี่ยวกับข้างบน
โทรศัพท์ ตอนนี้ vivo หนึ่งแปดสองศูนย์
มีปลาซ ไม่รู้ชื่อมันอะไรนะ
Android เวอร์ชันแปดนะครับตอนนี้ แรมสอง ดูข้างในนะ แรมสอง รอมสามสองนะครับตัวนี้ราคา สองพัน ก็เอาไว้ใช้ได้นะเครื่องนี้เครื่องหาเครื่องถูกๆเอาไว้ใช้งานนะ ถือว่า ตอบโจทย์เลยเครื่องนี้ ในราคา ถูกด้วย เห็นไหม ก็ไม่ได้ช้านะ Android แปดตัวเนี้ย ถือว่าไวอยู่นะ
ไลน์ได้อยู่ปะไลน์
รายได้คือตั้งแต่หกขึ้นไปอ่ะใช้ได้หมด หกขึ้นไปก็ใช้ ไลน์ Facebook หรือว่าแอปได้ปกตินะครับ สามเครื่องก็น่าสนใจก็คือ Huawei พี ยี่สิบ ตัวเนี้ย อืมถือว่า ใครอยากได้นี่ก็ถือว่าต้องรีบมานะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้เอาไปนะ ใครสนใจเข้ามาดูได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูของตัวอื่นจากร้านลุงดีกว่านะครับ อันนี้ก็อะไรมันอะตัวเนี้ย เฮ้ยจอใหญ่นะ แต่ไปอะไรตัวนี้
บ้านนี้
อืม ก็ไปซ่อมเองไปอะไรนะครับตัวนี้ iPhone หก นี่หกนี่หก พวกนี้มันต้องต้องดูนะครับทุกคนเผื่อเอาไปอะไรได้แต่ซื้อไป ไปเลยเนี่ยมันค่อนข้างยากบางทีมัน บอกยากไง จะไปเดี๋ยวติดคงติดคาวติดอะไรเงี้ย อันนี้ เจ เจ็ด นั่นน่ะ อะไร อืม
ไม่มีอะไร อืม
อืม ให้นั่นสายให้ดีไหม
อยู่หลายตัวแล้ว
ลุงยืมดูสายนั้นหน่อยอีกอันหนึ่งขาวตัวนี้ขาวสายขาวเออนั่นแหละครับ เออ
ไอโฟน
สาย iPhone ต่อให้ ดี เอ็ม ไอ ต่อจอทีวี แต่สมัยนี้นี่ขึ้นเป็นแบบ AirView นะดีดฟึบขึ้นมาขึ้นจอเลยเนาะ
ใช่
อืม
อันนี้มันมีบลูทูธมีอะไร
เดี๋ยวเนี่ยมีไอเบล ต่อออกออกคอมมั้งเนี่ยถ้าถ้าถ้าจะไม่ผิดก็ต้องต่อคอมเท่าไหร่ตัวนี้แหละ อืม Apple Apple อ่ะคืนดูกัน อ่ะดูฝั่งนี้กันดีกันนะทุกคน เอาไปกลัวไปละไปเอาของบ้าง
ทีวีนี่ก็ขาย
หน้าทีวีก็ขายละ อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
เอาละรักอัจฉริยะ ไหนลอง กิ้งตัว
สามพันสองใช่ไหม อ๋อมีเป็นเป็นสมาร์ททีวีทีวีเป็นทีวีดิจิตอลด้วย นะ อืม เป็นดิจิตอลทีวีด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างในกันนะ โอ้ยหัวชน
แรง ตาย
สามพันสอง โซนี่บาเวีย มีอยู่สองเครื่องนะครับ เนี่ย
ตัวน่าจะแพงกว่าเปล่า
เท่ากันอะเท่ากันเท่ากัน ใช่เนี่ยข้างบนเป็นชาร์ป
ไม่หมายถึงบาเบียตัวที่สองอะ
ไหน
หมาตัวนี้โอ้
ตัวที่สองเนี่ยนะ
ว่ามันเท่ากันเหรอ
เท่ากันหรอมั้ง
ตายไปเลย
เป็นสมาร์ทเหมือนกันอะสามพันสอง
แต่เขาฉลาดมากๆเลยนะพ่อ
ไม่มีจอคอมด้วยข้างในอะ
โอ้ใช่เยี่ยมยอดเลย
จอคอมด้วยเหรอ
ผมหมายถึงว่าเขาฉลาดเกินไป
โอ้พ่อไม่อยาก
อืมมีจอคอมด้วยทุกคน
ใครๆคิดว่าหมาตัวเองฉลาดที่สุดในโลก
จอคอมของซัมซุงใช่ปะ ตอนเนี้ย จอซัมซุง ทีวีสามสามในหนึ่งสองสาม สาม สี่เครื่อง ทีวีสี่จอคอมหนึ่งนะครับ
ความรัก
แล้วก็เดี๋ยวดูของตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เอาต้องถือให้หน่อย
ไม่มีที่วางแล้วพี่โก้
เดี๋ยวมีที่วางนั่นน่ะ ร้านเต็ม อันนี้สายชาร์จ
ไม่เป็นไรฮะ
ที่บ้านก็มีตั้งหลายตัวซื้อไป แบบเนี้ย
อ๋อนี่ไง
มันได้กี่แอมป์อะหนึ่งแอมป์มาช้า
ไม่เป็นไร
สองจุดสี่สองจุดหนึ่ง
ค่อยเป็นค่อยไป
ถ้ามีไฟด้วยแหละ เออ
ทำไม่ได้ที่บ้านนะ
เออ มีฟงมีไฟอะไรด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฟอกอากาศเตาไม่ใช่หรอก <laughs> อะไรไม่รู้
อันนี้มันเหมือนเป็นจอไง
ไม่มีสาม
จอกับกล้องอ่ะ
ใช่
นี่เป็นกล้องนี่คู่กับคู่กันมั้งหนังเบบี้มาสเตอร์นี่มั้ง
ไม่รู้อะ
น่าจะคู่กันอ่ะ นี่อะไรเหมือนเป็นอันนี้เลย
พัดลมอะไรอ่ะ
เปล่าเนี่ย
ลอง
พักกี้เด็ก
ไม่ไม่นะ เจ้าหนู มานี่
เครื่องนวดทานโลกา กุญแจเบนซ์ ข้างในในหูฟังอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยทุกคนนะ เห็นปะ ทั้งหูฟังทั้ง นาฬิกา
ใช่เอาไป
เยอะมาก มา ไม่มีนะทุกคนนี่ก็เป็นของเก่าของ สัปดาห์ที่แล้วนะฮะนี่อะไรไม่รู้เนอะ
ลูกพีชสดสดใหม่ลดราคาวันนี้ที่
อ๋อแว่นตาแว่นตาดำน้ำ
เราคือสถานีของคุณ
อืม
อาร์ ซี วาย ว่าใครคลาสสิก
แว่นตาดำน้ำ
ปาฏิหาริย์นั่นแหละปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ในทุกวันในโลกใบนี้
ก็มีประมาณนี้นะครับใครสนใจอะไรก็ลองเข้ามาดูนะทุกคน ถามว่าของมัน มาอธิบายหมดเนี่ยใครหาหูฟัง บลูทูธเนี่ยเอาไปแบบ ซ่อมอะไรเงี้ยก็มีนะครับปะ เนี่ย บางทีมันก็ใช้ได้ก็ต้องลองมา เลือกเลือกเทสดูอะผมว่านะ
อะไรมันหมดแล้ว
อืม บางทีมัน มันตอบยากไงคนที่พอจะเป็นแบบสายช่างอะไรเงี้ย น่าจะพอเอาไปใช้งานได้นะเนี่ยแล้วลงอะไรนะเพียบเลยเนี่ย ของ โทรศัพท์อะไรพวกเนี้ย อืม
เลือดในสมอง
นี่ก็มาใหม่ ตัวลำโพงตัวเล็กๆกล้องดิจิตอลพวกเนี้ย
ยกได้
อืม
ยกได้ข้างเดียว ขาก็เหมือนกัน
น้ำหอมหมดเนาะ มี ซี เค ด้วย
เออเออนั่นแหละเหมือนกัน
เนี่ย ซี เค
ให้เดินได้เดิน
ซี เค
พอแล้ว
นี่ก็มีนี่อะไรไม่รู้
มาเล่แบ็ค
นะฮะกล่องกับแบ็คเลเบลเลย
นั่นแหละ
นี่ดูมันนี่อะไรนะนี่สี่ร้อยห้าสิบ
ใช่
วินเทน
ถ้ารักษาโรงพยาบาลราม
ต้องดมดู
เออ
ล้านห้านะ
น้ำหอม น้ำหอมของดีมันก็แพงนิดนึงบางทีนะทุกคน
โอ้รัฐบาล
เราดูไม่เป็นไงอันไหนเธออันไหนไม่แท้
โอเคเออ ผมรู้ว่าเป็นอันไหนแท้ไม่แท้เนี่ย
ไม่มี
ใช้เป็นอย่างเดียว
อืม โอเคนะของลุงอ๋อน่าจะหมดแล้วนะครับวันนี้ก็
บัตรทองมันก็ดูแลไม่ดี
ต้อง เดี๋ยวต้องรอลุงคุยสับเสร็จก่อนนะครับทุกคนจะได้ล่ำลาคุณลุงแล้วก็เดี๋ยวก็ไปดูร้านตรงจุดอื่นต่อไปนะครับโอเคนะครับผม
เอาไปบำบัดนะเอาไป
<laughs> อ่ะดูโซนข้างนอก ตอนนี้นะครับทุกคน เอาของมาลงก็เยอะอยู่นะ มอเตอร์ไซค์ก็มี เพลงอะไรได้ไปดีกว่า นี่เพลงกันดีกว่า เดี๋ยวไปดูตรงฝั่งนู้นดีกว่านะครับ ว่ามีอะไร ไอติมนี่เหมือนนี่เลยนะ Dairy Queen เต็มเนื้อละเอียด ไป อ๋อภาษีเหยียบ ท่อ นั่นไหนดี กันนี้ก่อนไหม นี่ก็ได้ปะ ไม่ได้ฝั่งนี้หลายเออ หลายทิศเลยเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่ามันจะมีอะไร น่าสนใจบ้างนะครับตรง ฝั่งนี้นะ คนในตลาดตอนนี้ก็จะมี เริ่มคึกคักมาบ้างแล้วทุกคน แต่ก็ ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เขานาฬิกาพระมาขายด้วย นะดูฝั่งนี้ดีกว่านะ อืม ไม่ถามร้านนี้แล้วเขาของแพง ฮะ เออ น่าจะมีมั้ง ตอนนี้ไม่ค่อยมี อะไรแล้วนะครับตอนนี้ ก็มีเสื้อผ้า นะ มีแต่เสื้อผ้านะตรงเนี้ย เดี๋ยวดูเข้าไปในซอยดูก่อนเผื่อจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อืม เสื้อผ้าเครื่องสำอางแล้วแต่มัน มีร้านเสื้อผ้ามันมีเพลงเปิดมาแล้วทุกคนบางทีผมก็ ต้อง ดำเนินการให้ไวที่สุดนะครับ <laughs> ดำเนินการให้ไวที่สุด มันต้องรีบเนี่ย สายชาร์จอะแดปเตอร์เมาส์นะพวกนี้ใครหาอยู่ก็ เอามาดูนะมีเยอะมาก กองภูเขาเลย มาดูฝั่งนี้ต่อ นะครับ ตรงนี้น่าใช้เวลาไม่นานนะสักนาทีสองนาทีก็น่าจะ จบ อืม แค่โทรศัพท์ นี่ก็ มีร้านมือถืออยู่ไม่รู้ ไม่ค่อยมีอะไรแล้วทุกคน ก็จะให้เดินดูบรรยากาศของตลาดนะครับ แล้วก็ยกกล้องขึ้นสูงไม่ได้นะคนเยอะ บางคนก็ ไม่ค่อยชอบให้ถ่ายติดหน้าตา เท่าไหร่บางทีเขามาเดินกับกงกับกิ๊กอะไรเงี้ยแค่ <laughs> นะอันตราย ก็เอาเป็นว่าถ่ายในลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรละ ปะ ก็เดี๋ยวไปดู เดินดูฝั่งฝั่งโน้นอีกทีกันละกันทุกคน ฝั่งโน้นก็ไม่ได้เดินมาหลายวันแล้วเหมือนกันน่าจะต้องแวะออกไปหา เจ๊ปาด้วยนะครับ เพราะว่าก็อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้มาหาเจ๊ปา เผื่อจะมีของอะไร เพิ่มเติมนะครับโอเค ไป ไปทุกคนเราไปดูฝั่งนู้น ตลาดใหม่ดีกว่าทุกคนฝั่งนี้ไม่น่าจะมีแล้วล่ะ คนถามว่า ทำไมไม่ให้ผมเดินทั่วตลาด มันก็ มันก็เดินได้นะครับแต่ว่า บางที เอ่อ บางทีมัน มันไม่รู้จะดูอะไรอ่ะคือก็มีแต่หลักๆก็มีแต่เสื้อผ้าก็พยายามหาแบบ ร้านที่ มีอะไรที่น่าสนใจมาให้ดูมันนั่นแหละครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวดู ไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะว่ามี อะไรบ้างเนี่ยหลักๆก็ยังประมาณนี้ทุกคน เป็นเสื้อผ้าเป็น ของใช้ นะเสื้อผ้าเยอะผ้ามือสองอะเยอะ ใครที่หาเสื้อมือสองก็ลอง เข้ามาดูได้นะเอาไปขายต่อหรือว่าไปเนี่ยบางทีมันก็มีของใหม่ๆเนี้ย ผืนละห้าบาทเห็นปะ ผืนละห้าบาท มันกองผมก็เลือกไม่เป็นนะ เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงอืม บางทีเราก็ไม่ใช่สายนี้ <laughs> ก็มันก็ไม่รู้นะทุกคนก็ต้อง ให้คนที่ มีความรู้หรือ อะไรเงี้ยมาดูนะแบรนด์เนมอะไรเงี้ยครับนะ นะเข้ามาดูข้างใน ดูฝั่งนี้ดีกว่าไป บางจุดมันก็มีเสียงเพลง ค่อนข้างดังอะนะครับก็ พยายามจะหลบๆไปนะครับ นะก็อย่างนี้แหละ เพลงก็จะมาเป็นช่วงๆพักๆเดินตลาดก็ต้องทำใจ เดี๋ยวเรา เดินไปเรื่อยๆดีกว่านะมีอะไรน่าสนใจก็จะได้แบบ เออแวะดูหยุดดูครับ ฝนก็จะตกนะเหมือนมืดๆอย่างเงี้ยไม่รู้ ฝนก็จะตก <laughs> นี่ร้านแผ่นเสียงก็มีนะ แกงแผ่นเสียง เนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรก็มีปะ โต๊ะเก้าอี้อะไรพวกเนี้ยเนี่ยนะ นี่โต๊ะเขียนหนังสือปะโต๊ะเด็กโต๊ะอะไรไม่รู้นะปะเก้าอี้ ไม่ใช่โต๊ะเด็กเก้าอี้เออพูดผิด เนี่ยโต๊ะ โต๊ะไม้ นะ ของ ใครหาของใช้ของ พวกเนี้ยมันก็มีเยอะนะ ไม่ต้องเลือกดูก็ลองชั่งใจดูครับบางอย่างมันก็ เป็นของมือสองแต่ว่าบางอย่างมันก็ ราคาแพงบางอย่างก็ราคาถูกครับ ก็ลอง หาข้อมูลก่อนที่จะจะซื้อนะในราคา safety หืม สวยเลยนะตรงเนี้ย ราคา safety นะหัวเหล็กแข็งโป๊กเลย เบอร์ เหล็กเลย
เออ เออ
สามสิบแปดเนี่ยใส่ได้เลยนะสามแปดอะ แต่ไซส์ประมาณเนี้ยส่วนมากคน กลัวอะไรครับเนี่ย อืม จะเหลือเหรอเอาสิ
ใส่ได้เปล่า
<laughs> ได้ได้ คนละร้อยเองทุกคน อืมใหม่นะ
เล็กไปเปล่าเผื่อใส่รองเท้าก็
เออ สามสิบแปด
ไม่สะไม่น่าใช่สามแปด
สามแปดหมดเลยเดี๋ยวลองใส่ดูก่อนทุกคนเดี๋ยวขอลองดูครับ safety กันแป๊บนึงนะครับ